เมียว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 เงาเอาละครับสวัสดีสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกคนนะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม The Battle Cat กันอีกแล้วนะครับผมสงครามแมวยึดโลกนะครับ <laughs> แล้ววันนี้นะครับก่อนอื่นเราก็ต้องมาสุ่มแมวกันก่อนนะครับผมนี่เรามีการ์ดเงินนะครับ2ใบนะครับผมสุ่มไปเลยทั้ง2ใบโอเค จัดไป อิสระเพมาดูซิว่าได้อะไรบ้างนะครับ ตัวแรกอ้าว ได้แมวมือยามาหนึ่งนะครับ แล้วก็ อ๋อ อันนี้คือ Tank Cat ใช่ไหมเนี่ย very good เลยไหนดูซิได้อะไรมาบ้างนี่ฮะ2ตัว use all ไปเลยนะครับผม จัดไป ไหนเราลองมาดูอัปเกรดสิครับว่าเราสามารถอัปเกรดตัวไหนอะไรได้บ้างครับเนี่ย Special Cat นี่ตัวไหนน่าสนใจบ้างครับเนี่ย มีตังอยู่นะครับ <laughs> เอานี่แมวออฟโรนะครับผม อะไรเนี่ย แมวโดนมัดเหรอครับ New Cat เลยครับตัวนี้ เอาตัวนี้ดีกว่านะครับ ชอบดี ดู <laughs> แมวแซ่เหรอครับเนี่ย โอเคเอาไปเลยหนึ่งตัวนะครับผมหมดตังค์แล้วกู level up ไปก่อน โอเคนะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมมีตัวนี้มาแนะนำครับผมนี่ ตัวอีเจของเรานะครับ บอกเลยว่าตัวนี้นี่สุดยอดมากนะครับ โอ้อัพทีโอ้42,000บ้าบอนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราก็ต้องมาจัดทีมกันก่อนนะครับนะไหนละว่า super rare ของเรานี่นะครับผม uber เหรอครับนี่ตัวนี้นะครับผม 3,500 กันเลยนะครับไอตัว special อยู่ไหนวะตัวนี้ อันไหนอันไหนอันนี้อะฮะอันนี้ไงนะครับ เอาไปแทนตัวไหนดีวะเนี่ย เอาแทนตัวนี้ก่อนก็แล้วกันโอเคครับผมประมาณนี้ แล้วเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่เบอร์มูด้าแล้วนะครับผม <laughs> นะครับนิวยอร์กก็เราก็เก็บมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปแปะดาวทีหลังนะครับเนาะแล้ววันนี้นะฮะเราก็พร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมไป พร้อมจ้าพร้อม มาละครับตอนนี้ในขวายมันโอ้โหเป็นเครื่องบินตกน้ำเหรอครับเนี่ย แบบนี้ก็มีด้วยเนี่ยวันนี้นะครับเราจะสร้างเจ๊แกให้ได้เลยนะผมเราต้องสะสมกันไปก่อนนะฮะ level up กันไปเรื่อยๆก่อนนะผมมันยังมาไม่ถึงเลย อย่าบอกว่ามีก็อดซิลล่าออกมานะกูตกใจเลยนะ <laughs> ไปก่อนแล้วครับ Tank Cat ไปเลย น้องกบไปแล้วนะครับ2ตัวไปก่อนเลย นี่น้องแว่นดำไปอีกหนึ่งนะผม สู้มันสู้มันควาดกันไป นี่ฮะตัวใหม่มาด้วยนะครับ ตัวนี้เลเวล10แล้วนะครับ นี่แมวหน้า <laughs> แมวหน้าหมีนะครับ <laughs> ร้อยเหล่าแมวหน้าหมีเรา จัดไปครับ อันนี้ยิงไปเลยปึ๊บ เป็นไง กระจุยกระจายไปแล้วนะครับผม เราน่าจะสู้กับมันได้อยู่นะของมันพลัง 20,000นะครับ ตัวนี้แมวแส้มาแล้วด้วยโอ้โหจิงโจ้เลยวะมีจิงโจ้มาด้วยนะครับ แมวนี้มาก่อนสู้มันไป ต้องสู้มันให้ได้นะครับผมโอ้โหรุนแรงมาก พลังมันรุนแรงมากเลยแมวจิงโจ้ ไม่ใช่แมวจิงโจ้มันคือจิงโจ้เรียบร้อยไปครับจิงโจ้ก็ตาย5ไปแล้วนะครับผมนี่อัพไปเลย max แล้วนะครับตอนนี้ ต่อไปเราก็สร้างเจ๊แกมาให้ได้นะผมนี่ ทันไหมวะเนี่ย <laughs> บอกเลยว่าเจ๊แกนี่สุดยอดมากนะครับชอบมากเลยสวยด้วยมาแล้วนะครับนี่ อ๋อปืนแมวนะผมมีแมวอยู่นิดนึงปึ๊บยิงไปเลย มาแล้วครับเจ๊เราเจ๊คนสวยทันไหมวะเนี่ยบอกเลยว่าเจ๊แกนี่รอยแรงแกงัวนะฮะไม้หมดโอเค โอ้ยมีอะไรมามีกระต่ายส้มมาด้วยนะครับ นี่ยิงไป โอ้โห เจ๊แกยิงสุดยอดมากเลยนะฮะเรามาดูไกด์แคทกันหน่อยสิครับ นี่ไงฮะรับมาเลย5อันนะฮะโอเคมีอะไรอีกบ้างนี่นะฮะก็คืออีเจ๊ของเรานะผมชื่อว่าอะไรเดี๋ยวนี้ The White Rabbit เหรอครับกระต่ายขาวนะครับผมน้องกระต่ายขาวของเรานั่นเองนะฮะโอเคครับไม่ต้องรอช้าเราไปลุยกันในด่านต่อไปกันเลยดีกว่านะครับชื่ออะไรวะเนี่ยจูไมก้าเหรอครับจาไมก้าไม่จู <laughs> เราไปลุยกันเลยดีกว่า let's go มาเริ่มกันเลยครับจาไมก้าอ๋อบ๊อบมาเร่นี่เองนะ <laughs> ร้อยลาวนะครับเป็นพันบ๊อบมาเร่นะเราอัพเลเวลก่อนนะผมไปเลเวล3เลเวล4กันก่อนแล้วก็ค่อยสร้างนะผมกว่ามันจะเดินมาถึงไม่เป็นไรเรายังมีเวลาสร้างอยู่นะมันเดินใกล้จะมาถึงแล้วนะฮะเราก็สร้างนี้ไปก่อนเลยนะครับน้องกบนะน้องแว่นดำมาด้วยโอเค3ตัวนะครับดูซิว่า3ปะทะกับกี่ตัววันนี้6 7ตัวนะครับจะสู้ได้หรือเปล่านะผมมารอดูกันมารอดูกันนี่ไปอีกหนึ่งก็แล้วกันนะผม แมวนินจาของเรานะครับโจมตีเร็วมากปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเป็นไงมึงรอบนี้ไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรอีกนะครับผม <laughs> แต่ดูท่าน่าจะหนักกว่าเมื่อกี้นะคิดว่านะแมวแทงมาหน่อยอึบอึบโอเคไปอีกโจมตีมาเลยเร็วบ๊อบมาเลย <laughs> รัวไปรัวหมัดไปอย่างเมามันนะครับต้องไหวนะครับพวกมันนั่นแหละไม่ไหวนะครับเรายังไหวอยู่ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแมวหน้าหมีไปอีกตัว ดูสิ <laughs> ดูท่ามันเดินในแมวหน้าหมีเราของมันมีจระเข้ด้วยนะครับ แมวหน้าหมีไปอีกด้านล่างนี่ยังไม่ได้สร้างตัวอะไรเลยเนี่ยเรียบร้อยครับผมโอ้ยไม่มีตัวไหนออกมาครับรอบนี้สบายหรือสะดือโบไป เฮ้ยเราได้ของรางวัลมาด้วยนี่เอาได้ special bonus เหรอครับ โอเคได้มาอีกเหรอครับหมดแล้วนะครับมีอัปเกรดมาด้วยนะครับตัวไหนวะเนี่ย special cat เหรอครับ มีตัวไหนมาอีกวะมันมีชื่อว่ากังฟูแคทนะครับโอ้น่าสนใจน่าสนใจนะครับแพงด้วยนะครับ240กันเลยไหนน้องแว่นดำอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่นี่เองนะผมเราอัพน้องแว่นดำไปก่อนดีกว่า นะตัวนี้ป้องกันพลังสูงนะผมสูงมากเลยตัวนี้นะครับอัพไปก่อน แล้วเราก็ไปลุยกันในด่านต่อไปกันเลยดีกว่านะผมโอเค มาที่โคลัมเบียฮะโคลัมเบียน้องแมวพร้อมไหมแมวพร้อมนะไปเลยและเราก็มาที่โคลัมเบียนะครับอันนี้มันคืออะไรวะเนี่ยแมวของเราก็ยังไม่มาเลยสักตัวนะครับตอนนี้เอาแมวแท้งไปก่อนสักตัวแล้วผมโอ้โหแมวตู้ครับผมมันคือตู้แมวนะฮะไปแล้วไปแล้วโอ้มีคนมาด้วยนะครับมีคนมาด้วยเหรอเนี่ยไม่บอกเลยเนี่ยมาด้วยเหรอ จัดไปไอ้ทุบมันทุบมาเลย ไปอีกนะครับน้องกบสู้ต่อไปอย่าอู้นะครับอย่าอู้สู้ต่อไปนี่มาอีกเลยโอเคมาแล้วเหรอนี่สายแทงทั้งหมดต้องไปนะครับ <laughs> ปาชาดากับมันแล้วนะครับตอนนี้ ยิงไปเลยตุ้มนี่แน่โอเคเลเวล6นะครับมีตัวอะไรโผล่มาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่เราต้องสู้มันไปให้ได้ก่อน มาอีกโอเคไม้หมดไม้หมดด้านล่างมีอะไรหรือเปล่าจากแมววัวตอนนี้มาเป็นแมวเชื่ออะไรแล้ว <laughs> ดูสิหน้าเอิกเลยทีเดียวนะครับเรียบร้อยไหมอีก 8,000 นะผมอีก 8,000 เท่านั้น ในฝ่ายเรามีอะไรบ้างวะเนี่ยโอเคมาเรื่อยๆนะผมมาเรื่อยๆอีกโอเค very good very good โอ้ยตายเรียบร้อยนะ victory โคลัมเบียเรามีตังค์อยู่ 20,000 กว่าๆนะครับเราอัพตัวไหนดีวะเนี่ยเราควรอัพตัวไหนดีครับท่านผู้ชมบอกหน่อยบอกหน่อยนะครับผมสอนกันได้เลยนะครับด้านหลังนี้ผมอัพเต็มหมดแล้วนะครับผมเหลือแค่พวกเนี่ย Special Cat เหรอครับ Special Cat นี่ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับผมเอาเป็นอ๋อนี่ก็อัพเต็มหมดแล้วนี่ 2 ตัวนะอัพเต็มไปแล้วรอบนี้เราขออัพน้องแว่นดำกันก่อนกันแล้วกันนะฮะ เอาตังค์ไม่พอเดี๋ยว <laughs> 40,000 กว่านะครับเฮ้ยตัวนี้ก็ได้ตัวใหม่มานี่เดี๋ยวเราลองไปใช้ดูดีกว่านะครับผมไหนว่านี่เอาตัวนี้ไปก็แล้วกันนะ แทนตัวนี้ไปเลยนะครับผมโอเคนะครับโอ้1,000เลยเหรอได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> มาเลยครับผมสตาร์ทไปแล้วก็มาที่บราซิลนะครับบราซิลเหรอบราซิลบราซิลสยิวกิ้วนะครับโอเคเรา play กันเลยดีกว่าครับผมไปมาเริ่มกันเลยครับบราซิลเป็นตัวอะไรวะเนี่ยอ๋อแซมบ้านะครับเต้นแซมบ้าเลยครับเนี่ย <laughs> ร้อยลาวเราตั้งแต่ไม่ถึงเลเวล3กันก่อนนะครับผมทันไหมเนี่ยโอเคออกไปก่อนมาเลยครับตัวแทงก็มาอีกหนึ่งตัว จัดไปนี่แมวป้องกันไปด้วยนะมาอีกนะครับแมวกบ2ตัวกันเลยเป็นไงเมืองมาหน่อยมาหน่อย level up หน่อยครับจัดไปแล้วนะครับ up ไปแล้วไหนดูด้านล่างซิว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะผมแต่ว่ายังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย <laughs> โอ้โหโอ้โหป้องกันไม่ค่อยไหวนะผมจัดไปอีก โอ้โหกระดุนกระเด็นกระเด็นกระดอนสู้ได้หรือเปล่าครับพวกกิงคองทั้งหลายแหล่นะครับโอ้โหดูท่าน่าจะไม่ค่อยไหวเร็วหน่อยเร็วหน่อยมาอีกมาอีกเลยแทงมันไปช่วยจะแทงมันแทงมันไปเลยยิงมันไปด้วยปึ๊บนี่ ยังไม่ตายอีกเหรอมึงนี่มาแล้วครับตัวนี้มาแล้วมาแล้วไหนวันนี้โอ้ตัวนู้ปิดอยู่นะครับแมวเปรตมาด้วยโอ้ผีเสื้อสมุทรอยู่เนอะ มาเลยครับกูก้านคอมึงอ่ะมึงมาสิไอผีเสื้อมาเลยแทงอะไรก็ไม้หมดนะครับตอนนี้มาอีกนะครับเลเวล7ไปแล้วนะครับสู้มันไปเราต้องสู้ให้ได้นะ <laughs> ไหนอีเจ๊ของเราอีเจ๊ยังมาไม่ได้เลยนะครับอีเจ๊โอเค max แล้วนะครับรอบนี้ล่ะเมืองมาเลย สู้กันไปมึงตัวเดียวมึงตัวเดียวกูไม่ค่อยไหวเหมือนกัน เรียบร้อยไปตายหาไปแล้วเจ๊มาด้วย เจ๊มาแล้วนะครับโอ้เจ๊ White Cat ของเรานะครับน้องกระต่ายขาวนะฮะจึ๊บตัวนี้ไปอีกนะครับมึงจะสู้ไหวหรือวะโอ้โหฝ่ามืออรหันต์ฝ่ามืออรหันต์ไงล่ะไม่เหลือแน่เลยเรียบร้อยฮะ เจอฝ่ามืออรหันต์เข้าไปนะครับสุดยอดเลยเหลือ Energy อีก86นะผมมาที่อาร์เจนตินาเลยก็แล้วกันนะฮะไปกันเลยเราก็พร้อมในการต่อสู้แล้วนะครับไหนดูซิของมันเป็นอะไรวะเนี่ยอ๋อมาราโดน่าใช่ไหมเนี่ยใช่เลยนะครับผมโอ้โหมีของดีเป็นมาราโดน่านะ
งูสิงงูเหลือมงูวางูบองลางูปะดึงดึงมันมาแล้วนะครับงูสิงงูเหลือมงูวา
ดูงูมันสิมาแบบกระดึบกระดึบกระดึบนะฮะเราส่งทีมงานแทงออกไปก่อนนะครับผมปุ๊บปั๊บอย่าบอกนะว่าแบบมาราโดน่าออกมาเลี้ยงบอลเลยแบบนี้นะครับมาเลยครับแมวนินจาเนี่ยเราส่งไปจัดการพวกตัวเล็กเซ็กจัดก่อนนะครับผมต่อไปนะครับแมวหน้าหมีมาแล้วนะครับผมโอ้ขาเรียวเฟียวได้นะ
หลังจากนี้นะครับ
เราต้องใช้แบบตัวหนักๆและหน่วงๆกันแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะไม่รู้มีตัวอะไรออกมาหรือไม่นะเร็วตุ้มๆตามๆไปนะครับผมมีอะไรก็ส่งมาหมดโอ้ลิงคิงคองออกมาหลายตัวกันเลยสู้มันได้สู้มันได้อย่ายอมแพ้ เร็วหน่อยเร็วหน่อยสู้หน่อยสู้หน่อย <laughs> เดี๋ยวมึงเจอฝ่ามืออรหันต์กูเอาเด จัดไปอีกนะครับจัดไป โอเค ได้อยู่อัพไปเลยนะครับหมดยังพวกมึงหมดยังฝ่ามืออรหันต์มาหน่อยมาแล้วครับฝ่ามืออรหันต์ของเรานี้นี่นะครับ <laughs> ฝ่ามืออรหันต์เราต้องสู้ให้ไหวนะครับนี้รอบนี้เราต้องสู้ให้ไหวนะจ๊ะพวกแผ่นควินหน้าส้นตีนนะฮะมึงร้อยแรงเหรอมึงร้อยแรงเหรอนี่มึงต้องเจอกูยิงเข้าไปนี่แน่ ไปหาไปบ้างเถอะพวกมึงเนี่ยอยู่หน้าด้านอยู่ทำไมไม่รู้ตั้ง7 ปีแล้วนะครับบ้าบอจริงเชียวดีเลย ฝ่ามืออรหันต์ไปแล้วไปแล้วนะครับโอ้พี่เปรตของเรานะแมวเปรตก็มาแล้วด้วย โอ้ตายห่าหมดเลยนะครับผมเจ๊สาวคนสวยก็มาด้วยปึ๊บเก็บแมวน้ำหน้าส้นตีนเว้ยสู้ต้องสู้นะครับไม่อู้เราต้องสู้อย่างเดียวอืดมาแล้วนะครับมึงต้องเจอเจ๊กูมึงต้องเจอเจ๊กูบอกเลยยิงไปนี่เรียบร้อยนะครับ <laughs> แรงมากบอกเลย เรียบร้อยครับผมมาราโดน่าก็ไม่อาจปัดป้องได้เฮ้ยเราได้ special bonus มาด้วยเลยครับโอ้บวก50มาเลยนะฮะ มาอีกนะ special bonus ยังได้อีกสักตาไหมวะเนี่ย30นะครับโอเคมันคือมาชูพิกชูนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่าครับผม
Let's go
ไหนครับดูซิว่ามันคืออะไรนี่ไงมาชูพิกชูนะครับ <laughs> มันเลยนะครับมันเลยมึงจะเดินมาแบบนี้ไม่ได้นะไอ้งูบ้องหลามึงต้องเจอกูเข้าไปนี่มาแล้วนะครับงูบ้องหลาแล้วก็พลังป้องกันไปสักหนึ่งนะอีมาเลยมาเลยพวกมึงจะสู้กูไหวเหรอ
แต่กูอะสู้มึงไม่ไหวแน่นอนเอาตา
สายแข็งทั้งหลายแหละต้องมาก่อนนะครับโอ้มีแพนกวินมาด้วยเหรอ
น้องแพนกวินมานะครับตอนนี้
เราจะสู้มันได้มันมากี่ตัววะเนี่ยยังไหวอยู่ยังไหวอยู่มึงต้องเจอแมวหน้าหมีกูเตะเดี๋ยวแล้วเราก็ยิงมันไปเลยนะครับผม level up แล้วด้วยนี่เก็บให้หมดจัดไปปึ๊บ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 อย่าบอกว่ามีตัวอะไรโผล่มานะ <laughs> ไอ้จิงโจ้ว่ะเฮ้ยจิงโจ้อีโต้บินโผล่มานะครับ ไปเลยนะครับมีอะไรก็ใส่ไปให้หมดนะครับผม มาหมดไม้หมดไม้หมดเร็วเร็วต้องเร็วกว่านี้นะครับโอ้โห อัพไปก่อนเลยนะฮะ มาอีกมาอีกขอมาเยอะๆเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหชนะเฉยบ้าบอนะฮะ
ตอนนี้นะครับน่าจะหมด energy แล้วนะครับผมอันนี้ก็คืออะไรนะ Easter Island นะครับผม
หมด energy แล้วนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะผมค่อยเล่นในคลิปต่อไปก็ได้นะผมคลิปนี้ก็ขอพักก็เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะผมถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ DZee Gamer ขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บ